สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำชัยเด้อครับ มื้อนี้ผมกะสิมาตามแนวทางตัวเลขของพ่ออยุธยาเนาะครับ หรือว่าเปิดตัวเซียนใหม่เข้ามาเรื่อยๆครับ เพิ่นกะโทรมาจากอยุธยาเด้อครับ กะเป็นเซียนใหม่ล่าสุดมาด่วนๆครับ เพิ่นกะโทรมาสองสายผมบ่ได้รับเนาะครับ อู๋นำชัยกะตัดคลิปอยู่เด้อครับท่านผู้ชม สายที่ 3 โทรมาปุ๊บ ผมเลยเห็นพอดีครับ ตัดคลิปของพ่อใหญ่อู๋นำชัยเรียบร้อย อัดเพิ่นต่อคลิป 2 เลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพ่ออยุธยาด้วยครับ ที่นำแนวทางตัวเลขข้อมูลมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้ FC ทางช่องที่เพิ่นเข้ามาติดตามใหม่ หรือว่าพ่อๆแม่ๆที่มีแนวทางตัวเลขเด็ดเลขดัง หรือสิสั่งครีมนำเนาะครับ ผมกะสิเอาเบอร์โทรลงขึ้นหน้าคลิปเลยเด้อครับ นี่แหละครับ ก็จะเป็น 0815016139 ครับ อีกครั้งเด้อครับ ผมจะขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องเหมือนเดิมครับ 0815016139 ครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขที่ท่านผู้ชมจะแบ่งปันให้ FC ทางช่องเนาะครับ หรือว่าจะมาเป็นสะพานบุญ แอด ID LINE เบอร์นี้มาได้ หรือว่าโทรมาเบอร์นี้ได้ครับ พร้อมสั่งครีมได้พร้อมครับ เบอร์นี้เนาะครับ เอา อู๋นำชัยกะมีแนวทางมานำเสนอแบบด่วนๆเนาะครับ เป็นเปิดตัวเซียนใหม่ครับ ฝากติดตามออมนำโชคให้อู๋นำชัยเด้อครับ อู๋นำชัยกะเฮ็ดคือพ่อเก่ามาเชียร์แม่นำเชียร์เฮ็ดนำกันเนาะครับ อู๋นำชัยกะ แล้วก็ออมนำโชคครับ เป็นคู่กันจั่งซี้เนาะครับ กะฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำชัยกับออมนำโชคให้เด้อครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม เอา ผมกะสิพาไปตามแนวทางตัวเลขพ่ออยุธยา ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ พ่อครับ อู๋นำชัยสวัสดีครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ พ่ออยุธยาเนาะครับพ่อ
แม่น
เกริ่นหัวม่วนเรียบร้อยแล้วพ่อ บาดนี้มาตามแนวทางเลยครับพ่อ
ได้ ได้ ได้
<laughs> ฝนดีบ่พ่อทางพุ้นครับ
บ่ตกเป็นอาทิตย์แล้วเด้
แม่นอยู่พ่อ มื้อคืนนี่ตกรินๆอยู่พ่อ
อ๋อ
บ่ตกได้ 3-4 มื้อ
อยู่นี่เย็นซื่อๆ บ่ตก
ได้ปลูกข้าวบ่ครับพ่อทางพุ้นครับ
บ่ เออ เฮ็ดงานจ้ะ
เฮ็ดงานตั๊วเนาะพ่อ ไปอยู่อยุธยาครับ
อันนี้พ่อพักกับลูกสาวซื่อดอก มาเล่น มาเที่ยวหา ลูกสาวบอกให้พักผ่อน สามีพ่อก็อยู่กรุงเทพฯ พู้นแหละ
อ๋อ อยู่กรุงเทพฯเนาะพ่อ พ่อทำงานอยู่ตัวเมืองครับ นี่แหละครับ เอานี่ก็เป็นงวดแรกเนาะพ่อที่มานำเสนอเนาะพ่อ
แม่นแม่น
พ่อตามมาเบอร์โทรอู๋นำชัยเลยแม่นบ่พ่อ
แม่น เพิ่งได้ เพราะพ่อไอ้แคปโทรศัพท์ก็บ่เป็น ไอ้ส่งเลขก็บ่เป็น เพิ่งได้เบอร์โทร
อ๋อ ครับผม เอา เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้เรื่อยๆ นะครับพ่อ
เออ
ครับ แต่ว่าผมก็เมมเบอร์พ่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ พ่ออยุธยาเนาะพ่อ
แม่นแม่นแม่น
เอา แนวทางตัวเลขพ่อนี่เป็นเลขบนล่างแม่นบ่พ่อ
แม่น บนล่าง เลขสูตรนั่นแหละ เฮ็ด โอ้ หลายสูตร แต่ว่าเฮาสินำเสนอถูกว่าซั่นแหละ
เดินดีมาจักงวดแล้วพ่อ
โอ้ เดินตลอดอะ เพราะมันก็หลายงวดแล้ว
เดินตลอดครับผม เดินดี
ยังงวดที่แล้วก็จะมีเลขดับเนาะเนาะ
ครับพ่อ
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วมันดับไปข้างบนดับ 8 ข้างล่างดับ 4 งวดที่แล้วนะ
ครับพ่อ โอ้ เอาอยู่ตัวนี้เนาะพ่อ เลขดับ
เออ เดี๋ยวมันเดินมาหลายแล้ว มันสิเอาอยู่ว่างวดนี้
ต้องรอเบิ่ง
มันคนเด่นกว่า
ครับพ่อ
เออ
นี่แหละครับ เอา งวดนี้จัดเลยครับพ่อ
เอาขีดไว้ พ่อสิเอาหลักร้อยก่อน
ครับพ่อ
พ่อวาง 5 กับ 9 หลักร้อย
5 กับ 9 ครับผม หลักร้อย
เออ หลัก 10
หลัก 10 ครับ
2 กับ 6
2 กับ 6 ครับ
หลักไอ้หน่วย
หลัก
7 กับ 1
หน่วยบน 7 กับ 1 วะพ่อ
แม่น
7 กับ 1 ครับ
เออ นี่เลขบน
ครับพ่อ
พ่อมักนี่คือ 5 6 7
สามตัวบนเนาะพ่อ
แม่นแม่น
5 6 7 ครับ
ครับ แต่ 6 7 บ่มา มันสิจัง 21 จังสี่ก็ได้ 61 จังสี่นะ
21 61 เนาะพ่อ สองตัวบน
แม่นแม่นแม่น
21 61
หลักร้อยก็สองตัวแหละ จับใส่เอา
ครับพ่อ เห็นแล้วครับ เอาล่างบัดนี้เนาะพ่อ สัญญาณบ่ค่อยดีครับพ่อ
59
ล่างวิ่งตัวใดก่อนพ่อ
วิ่ง ไอ้เลขวิ่งไอ้บนล่างนี่พ่อวางไว้ 9 ตัวเดียว
ครับพ่อ ส่วนล่างล่ะพ่อ
เลขวิ่งบนล่างเลยนะ
ครับพ่อ
เออ พ่อสิวางให้สองตัว 95
ครับ
35
95 35 เนาะพ่อ
แม่น
นี่แหละครับ
เน้น 95
เน้นที่ 95 ครับ
แม่น
มีบนล่างกับบนอย่างเดียวเนาะพ่อ งวดนี้
แม่นแม่นแม่น เลขวิ่งนี่คือวิ่ง 9
วิ่ง 9 เม็ดเดียวครับผม
เออ เพราะว่าไอ้พวกจัง 6 จัง 7 นั่น มันติดดับอยู่ แต่มันก็เดินมาเป็นปีแล้วนี่ มันสิอยู่วะ แต่อยู่นี่ก็ แต่บ่อยู่ก็นี่แหละ 67 นี่แหละ
ครับพ่อ ยังกันไว้อยู่เนาะพ่อ
แม่นแม่นแม่น
ครับ
เพราะมันเดินยาวอะนะ มันอาจจะหลุด
แม่นอยู่พ่อ มันเดินยาว
แต่ว่าเลขสูตรมันบ่มีสูตรถาวรดอก ไปเฮ็ดไปสร้างมันก็มีสูตรถาวร
แม่นอยู่พ่อ
เออ
มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เนาะพ่อ
เป็นของแม่แหละ แม่น้ำเชี่ยแหละ
ครับพ่อ
ตั้งแต่ปี 63 บ่
ตั้งแต่เฮ็ดคลิปทีแรกพุ้นเด้เนาะพ่อ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ ถือว่าโน่นนานแล้วเนาะพ่อ
เออ พ่อก็เบิ่ง พ่อก็คิดไปนำนะ พ่อก็มักเล่นนำแน่ มักเล่นนี่ พ่อก็คิดนำแน่ เบิ่งคนอื่นไปนำแน่ มันสิเข้ากับเจ้าของบ่
แม่นอยู่พ่อ
เออ
เอา บัดนี้เลยมาลงช่องอูนำชัยเลยเนาะพ่อ บัดนี้
แม่น เพิ่งลงนี่แหละ
ครับ ขอบคุณพ่อหลายๆ เด้อครับ มีโค้งสุดท้ายให้บ่พ่อ
โค้งสุดท้ายบ่มี บ่มี มีอันเดียวนี่แหละ
เอาพ่อ ท้ายคลิปนี้มีหยังฝากท่านผู้ชมทางช่องบ่ครับ
มี เดี๋ยวพ่อสิติ๊กไป แต่ว่ายิงไปนะ
ครับพ่อ
โทรศัพท์ เออ พอบางทีมัน 57 ลิงกับ
ครับ สัญญาณบ่ค่อยดีเด้อพ่อ
แม่น พ่อใช้ไฟก็ ไฟในบ้าน
เอาพ่อ มีหยังฝากท่านผู้ชมทางช่องบ่พ่อ
กะนี่แหละ เอฟซีทุกท่านเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง มีโชค มีลาภทุกคนแหละครับ
ครับผม
ในช่องอูนำชัย
ครับ
น้องออม
นำโชคครับผม นี่แหละครับ
ครับ
เอา อูนำชัยก็ขอบคุณพ่อหลายๆ เด้อครับ อวยพรให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อครับพ่อ
ครับ
สวัสดีครับพ่อ
ครับ ครับ
เอาครับ อูนำชัยก็ได้ตามเซียนใหม่เรียบร้อยแล้วเด้อครับ เป็นเซียนรุ่นใหญ่ครับ พ่ออยุธยาครับ นี่แหละครับ ก็มีแนวทางบนแล้วก็วิ่งบนล่างครับ เอา ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่ออยุธยาเด้อครับ แล้วก็อวยพรให้เอฟซีทางช่องทุกท่าน ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ